Daddy เมื่อผมกำลังจะเป็นพ่อคน นามปากกาโดย ERABOS ตอนที่ ยี่สิบสี่ เปิดเผย หนึ่งเดือนผ่านไป ลูกหลับไปแล้ว ผมพูดหลังจากที่เอามะลิเข้านอนเรียบร้อย ผมกับโซ่นั่งพิงขอบเตียงอยู่ข้างกัน ผมหันไปมองหน้าโซ่ที่กำลังยิ้มอยู่ จุ๊บ ผมจุ๊บแก้มโซ่ไปทีนึง เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย โซ่โวยวายมาเบาๆ อย่าโวยวายสิ เดี๋ยวลูกตื่น ผมโอบเอว แล้วดึงโซ่เข้ามากอดแน่นๆ แล้วหอมโซ่อีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมรีบกระโดดขึ้นไปบนเตียง โซ่เองก็รีบลุกไปนั่งบนเก้าอี้ในห้อง ไอโอเปิดประตูพรวดเข้ามา แบบไม่รอเสียงขานรับจากเจ้าของห้อง และเดินเข้ามาในห้องนอน อ้าว แกอยู่ด้วยเหรอ โอเห็นโซ่อยู่ ก็เลยถามโซ่ โซ่พยักหน้าตอบกลับ ไปนั่งคุยข้างนอกไป ลูกฉันนอนหลับอยู่ ผมพูด แล้วพามันสองคนออกไปนั่งคุยที่โซฟาหน้าห้องนอน แกมาทำอะไรอ่ะ พอออกมานั่งที่โซฟา ผมถามด้วยความหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะเมื่อกี้กำลังฟินๆอยู่เลย แกจะหงุดหงิดทำไม ฉันก็มาของฉันแบบนี้เป็นปกติปะ หรือว่าพวกแก โอพูด แล้วมองด้วยความสงสัย มองหน้าผมสลับกับมองหน้าโซ่ ไม่มีอะไรหรอก ผมรีบผลักหน้ามัน ฉันก็แค่ถามเฉยๆ แล้วไป ถึงมันจะพูดคำว่าแล้วไป แต่สายตาของมันยังคงสงสัยพวกเราทั้งสองคนอยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก สักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก และคนที่เข้ามาคือกวิน มันเข้ามาและมองหน้าพวกเราแบบงงๆ ว่ายืนคุยอะไรกันอยู่ อ้าว คุยอะไรกันหรอ ฉันพลาดอะไรไปปะเนี่ย กวินเดินเข้ามาถาม ก็มันสองคนนะดิ พักนี้ทำท่าแปลกๆ เมื่อกี้ฉันเข้ามา ไอ้เบฟก็ดูหงุดหงิดใส่ ถามฉันว่ามาทำไม ไอโอรีบเล่าให้กวินฟัง อ้าว ทำไมวะ คือยังไง พวกแกสองคนอะ กวินก็มองหน้าเราด้วยความสงสัยอีกคน อะไรของพวกแกเนี่ย ผมเริ่มรำคาญที่พวกมันมาคอยจับผิดเราทั้งสองคน พวกแกอยากรู้มากใช่ปะ จู่ๆโซ่ก็พูดขึ้นมา หลังจากยืนเงียบอยู่นาน กวินกับไอโอพยักหน้าพร้อมกัน ผมมองหน้าโซ่ อย่าบอกนะ ว่าโซ่จะ ฉันกับเบฟคบกัน ในที่สุดโซ่ก็พูดออกมาจริงๆ ฮะ โอกับกวินดูท่าทางตกใจมาก แกอย่ามาโกหก เนี่ย ไม่เล่นอย่างนี้สิ โอคิดว่าโซ่พูด แต่โซ่ทำหน้าจริงจัง จริงดิ อืม โซ่ตอบสั้นๆ ด้วยสีหน้าจริงจัง เฮ้ย โอพูดออกมาด้วยความไม่คาดคิด อะไรวะเนี่ย ฉันก็ทำตัวไม่ถูกเลยอะ กวินเองก็ยังดูงงๆกับสิ่งที่ได้ยิน ฉันคบกันมาได้เดือนหนึ่งแล้วล่ะ ผมบอก ไหนๆก็เปิดเผยแล้ว ฉันรักกันจริงๆนะเว้ย โอ้ยจะอ้วก ไม่ต้องพูดเลย เอโอทำท่าจะอ้วก และบอกให้ผมหยุดพูด แกจะรักกันก็รักกันไป อย่ามาหวานให้พวกฉันเห็นละกัน ฉันรับไม่ได้อ่ะ <laughs> แกนี่ ผมตบไหล่โอเบาๆ <sighs> แล้วก็ถอนหายใจออกมา อย่างน้อย พวกมันสองคนต้องรู้ มันก็จะทำให้ผมโล่ง และไม่อึดอัดอีกต่อไป หันไปดูสีหน้าโซ่ โซ่เองก็มีความสุข ตอนที่ ยี่สิบห้า ปัญหา ณ มหาวิทยาลัย เราสองคนคบกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น และไม่ได้ปิดบังทุกคน แต่ไม่ได้บอกใครๆว่า เราสองคนคบแบบแฟน ผมกับโซ่เดินจับมือกันเข้ามาในห้องเรียน เพื่อนในห้องก็พากันแซว พวกแกสองคนเป็นแฟนกันเหรอ เพื่อนคนหนึ่งในห้องออกแนวแซวๆ ถ้าใช่แล้วจะทำไมอ่ะ ผมตอบแบบกวนๆ หูจริงดิ เพื่อนๆที่ได้ยินก็พากันแตกตื่นและดีใจ และแซวกันใหญ่ ดีแล้วดีแล้ว แกสองคนน่ะเหมาะกันดี เพื่อนๆในห้องไม่ได้ดูมีปัญหา หรือท่าทีที่ไม่ดี มันทำให้ผมโล่งใจมากขึ้น พวกมันอาจจะแซวกันบ้าง แต่ก็ยินดีกับผมและโซ่ เวลา สิบสองนาฬิกา วันนี้เราเรียนกันครึ่งวันนะ พอเที่ยงวันก็อยากออกไปหาอะไรกินกัน เรายังไปด้วยกันสี่คนเหมือนเดิม แต่ต่างกันตรงที่โซ่กับผมชอบเดินจับมือกัน มะลิไปอยู่กับพ่อที่บ้าน เพราะช่วงนี้พ่อหยุดงาน อ้าวโซ่ เรากำลังจะเดินไปที่รถกวินที่จอดไว้ข้างๆมหาวิทยาลัย เดินไปไม่นานก็เจอกับพี่อัดที่กำลังจะเดินเข้ามาในตึกเรียน โซ่เจอพี่อัดก็รีบปล่อยมือผมทันที พี่อัด โซ่ดูตกใจเล็กน้อย สบายดีนะ พี่อัดทักทายโซ่ ค่ะ โซ่ตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ไปเถอะ ผมจับมือโซ่แล้วรีบเดินออกไปจากตรงนั้น ทำไมมันต้องมาทักทายด้วย เลิกกันแล้วก็เลิกกันไปสิ อีกอย่าง มันก็ทำให้โซ่เสียใจมาก่อน ผมไม่ชอบหน้ามันอย่างแรง บนรถกวิน บนรถที่ไม่มีใครพูดอะไร หลังจากผ่านเหตุการณ์เมื่อกี้ขึ้นมา มันทำให้บรรยากาศในรถอึดอัดมากๆ และผมเองก็ยังโมโหอยู่นิดๆ โซ่เองก็นั่งคิ้วขมวดอยู่ข้างผม แต่ผมยังคงจับมือโซ่ไว้แน่น ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ จู่ๆ ไอโอก็พูดลั่นรถ ฉันโคตรอึดอัดเลย เวลาพวกแกเป็นอย่างเงี้ย ทะเลาะกัน ฉันก็ไม่รู้จะเข้าข้างใครนะ ก็เพื่อนกันทั้งคู่อ่ะ เออ ความรู้สึกเดียวกันกับฉันเลย กวินที่ขับรถก็พูดขึ้นมา มันคงอึดอัดเหมือนกัน ฉันไม่ได้เป็นอะไรนะ โซ่หันมาพูด ผมหันไปมองหน้าโซ่ โซ่ก็มองหน้าผม ฉันว่าเบฟนั่นแหละที่กำลังโมโหอยู่คนเดียว อ้าว ทำไมโทษกันล่ะ ผมคิดว่าโซ่หงุดหงิด ก็มันน่าโมโหไหมล่ะ ทำไมต้องทักทายกันด้วย เลิกไปแล้วก็เลิกไปดิ แต่จริงๆผมก็โมโหนะ ก็คนเคยคบกันน่ะ โซ่ตอบ แต่ก็เลิกกันแล้วนี่ อีกอย่างมันก็ทำให้เธอเสียใจนะ จะไปดีกับมันทำไม ผมพูดออกไปตามที่ใจผมคิด เฮ้ย พวกแกใจเย็นดิ โอรีบห้าม เพราะเหมือนจะเริ่มทะเลาะกันหนักขึ้น เบฟนั่นแหละควรใจเย็น โซ่หันมาพูดใส่ผม แล้วสะบัดมือออกจากมือผม เอาไว้ใจเย็นค่อยมาคุยกัน ไม่อยากทะเลาะด้วย ฮะ ผมหันหน้าหนีไปทางอื่น ผมค่อนข้างเป็นคนขี้หึงมากๆ ยิ่งกับแฟนเก่านี่ ยิ่งหึงหนัก หึงแรง จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นิยายเรื่องนี้ก็จะจบลงแล้ว มาให้กำลังใจคู่ของเบฟกับโซ่กันนะคะ ว่าจะลงเอยแบบ happy ending หรือเปล่า และอย่าลืมกดติดตาม ช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ